มาดูวิธีการสร้างลิงก์ในเนื้อหากันนะครับ การนำเสนอข้อมูลผ่านเว็บไซต์ในหน้าเนื้อหาของเราอาจจะมีการลิงก์เชื่อมโยงจากข้อความจากรูปภาพจากปุ่มต่างๆ ไปยังเว็บไซต์อื่น มาดูวิธีการสร้างลิงก์เชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี โดยการเชื่อมโยงจากข้อความ ให้ทำการไฮไลท์ข้อความที่ต้องการสร้างลิงก์เชื่อมโยงไป ก็ให้คลิกที่ไอคอนลิงก์ ในหน้าต่าง Link to ให้เลือก Web Address เนื่องจากว่าเราต้องการลิงก์ไปยังเว็บไซต์ภายนอก แล้วทำการใส่ที่อยู่ของเว็บไซต์ที่ต้องการลิงก์ไปนะครับ ในส่วนของที่อยู่สามารถจะ Copy ลิงก์มาแปะตรงนี้ได้นะครับ ผมให้ขึ้นหน้าต่างใหม่ เพื่อให้เว็บไซต์ที่เราลิงก์ไปเปิดหน้าใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วคลิกที่ Insert Link ถัดมาครับ มาดูวิธีการลิงก์จากปุ่ม ตรงนี้ขอแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะครับ โดยมีชื่อปุ่มข้อความแบบนี้นะครับ วิธีการสร้างลิงก์จากปุ่มก็ให้คลิกที่ปุ่มแล้วไปที่ไอคอนลิงก์ เช่นเดิมครับ เราก็ทำการใส่ที่อยู่ของเว็บไซต์เข้าไป ให้เปิดหน้าต่างใหม่คลิก Insert Link ถัดมาครับ เราก็ยังสามารถจะสร้างลิงก์จากรูปภาพได้ด้วยนะครับ วิธีการต้องการสร้างลิงก์จากรูปภาพนี้ก็ให้คลิกที่รูปภาพแล้วไปที่ Edit Link ก็จะเข้าสู่หน้าต่าง Link to เช่นเดียวกับการลิงก์จากข้อความแล้วก็ปุ่ม ก็ไปที่แท็บ Web Address นะครับ แล้วทำการ ใส่ที่อยู่ ของเว็บไซต์ที่เราต้องการลิงก์ไปนะครับ แล้วทำการคลิกโอเค เรามาทำการทดสอบดูนะครับว่าลิงก์ที่เราสร้างขึ้นจะสามารถลิงก์ไปยังเว็บไซต์ที่ต้องการได้ถูกต้องหรือไม่นะครับ โดยการไปที่ เมนู Preview in Browser นะครับ ก็จะทำการ เปิด เว็บไซต์ที่เรากำลังทำอยู่นี้นะครับ หน้าที่เรากำลังทำอยู่ผ่านเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ลองคลิกลิงก์ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ก็จะวิ่งไปยังเว็บไซต์ของมทสเรา ลองทดสอบลิงก์จากปุ่มนะครับ ทดสอบลิงก์จากรูปภาพ ซึ่งนอกจากเราจะสามารถลิงก์เนื้อหาภายในนะครับ ไปยังเว็บไซต์ภายนอกได้ ก็ยังสามารถจะลิงก์ไปยังเพจภายใน หรืออีเมล เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ ไฟล์ Document ด้วยนะครับ นามสกุลตามนี้